Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday
Happy birthday to
คุณย่า
โอเค
คุณย่าเก็บไว้เนาะ
ให้คุณย่าเก็บไว้
ไหนล่ะคุณย่า
ช่วยหน่อยได้ไหม ป๊าป๊าสู้ๆป๊าป๊าเวลาขี่ควายตามตู้
ได้ มีหยกมีแบบไหนบ้างคะ
มันถือได้ แล้วข้างในก็เป็นกระดาษ ทิชชู่ ไม่
เอาหมี่หยก
เต็มแบบแด
ลูกชิ้น MK นะคะเอามือเลยได้ไหมล้างมาแล้วเรียบร้อย
งเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็
ต้มแล้วอ่ะ สมิงจะไปหลับในโรงหนังหรือเปล่าเนี่ย
ไม่โตมา
คุณย่าดูขออันนี้คุณย่าเอาอันนี้ไปนะ
เหมือนกันเอาไว้ข้างในมันจะหล่น
อันนี้มันเยอะกว่า
เอาออกมาทีละชิ้นสิลูก จะถุงไว้ใช้ไง
ยังไม่มีน้ำเลยแล้วก็ไม่มีน้ำแข็ง
เต้าหู้ครับเต้าหู้
เอาไปไว้ที่บ้านคุณย่า
ไป
เอาไปไว้ที่บ้านย่าก็ได้นะ
โอ้ไม่ได้ลูก
มามีน้ำจิ้มถ้วยเล็กๆหนูกินได้ไหมอ่ะ
ได้หนูกินได้หมดเลยน้องโบ
ขอตะเกียบ
ได้เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
มามีอยากใช้ตะเกียบสีดำสองใช่ไหมอ่ะ
ไม่ค่ะ ใส่อย่างนี้ค่ะ
จะได้เป็นสีรุ้ง
ใช่สีสลับ แดงดำยินและหยาง โชเชโชเช
มดดำและมดแดง
เจอมดดำและมดแดงและมดเอ็ก
ตอนแรกนะที่เราใช้ตะเกียบใช่ไหม
อ่านหนังสือ
เราสองคนบอกว่าหนูนี่คะหนูเป็นดาบพาลีทำแค่แบบนี้แล้วมันจะเป็นปืนได้ด้วยนะตะเกียบเนี่ยทำแบบนี้ยากทำแบบนี้มันเป็นปืนได้ด้วย
รอ
อ่ะยืนขึ้นถ่ายรูปกับย่าก่อนเนี่ยก็ถ่ายกับน้องก็ยิ้มสวย
แบบนี้เหรอ
แล้วเอามาโดนเสื้อนะลูก เอาไอ้นี่ไหมย่าทำให้เอาไหม เอาไหม
มาแล้วค่ะเดือดแล้วนะคะเราก็จะกินแล้วนะคะ
อย่าใส่เยอะนะที่
หนูนึกว่าถ้า เดี๋ยวหนูนึกว่าอันนี้เนี่ยมันต้องใส่กับอันนี้
แล้วเอาออกไหมเอาชิ้นใหม่ไหม
เอาชิ้นใหม่
เอานี้เนาะ
นั่น ค่อยๆสิลูกมันหก
ใส่กับน้ำจิ้มด้วย แล้วก็คน
มันกินเผ็ดไม่ได้หนูก็อย่าใส่สิลูก
น้องเจหมิงต้องใส่นั้นด้วยนะคะลูกชิ้น MK โอเคไหมคะคนเก่งผักเรามาแล้วค่ะ ขอโทษนะคะ เข้านี่เนาะ ได้ไหมเอ่ย
ผัดเรามาแล้ว
อันนี้ผักคะน้าน้ำมันหอยอันนี้เก็บออกไปเลยก็ได้ค่ะตัวนี้อ๋อค่ะ น้องหมิงเอาวางไว้เฉยๆเลย
เดี๋ยวรอถ้วยแป๊บนึง
เยอะๆหนูขอทำได้ก่อน
ใช่ครับขอบคุณมากครับขออีกอันนึงได้ไหมครับ
อันนี้เนี่ยมันต้องใส่กับอะไร อันนี้มันต้องใส่กับน้ำอะไรเหรอ
โอเค
ไม่ต้องใส่กับน้ำอะไรกินเฉยเอาน้ำนี่ก็ได้น้ำ เอาไหม
เอามันมีกินผักเยอะ
มันมีพร้อมมา
ช้อนน่ะมันก็จะเดือด
น้ำนี่ก็ได้เนาะ
ได้
หวานนะลูกเนาะ โอเคได้ละ เอาเป็ดด้วยไหม
สั่งน้ำเป็ดให้ลูกอีกจานหนึ่งเนาะอีกถ้วยหนึ่งเนาะ
ไม่เอา
สั่งน้ำเป็ดเพิ่มเลยค่ะถ้วยหนึ่งแล้วก็ขอช้อนแบบนั้นชุดหนึ่งนะคะช้อนกับส้อมกินเยอะๆนะลูกนะป๊าป๊าพามากินโอ
หนูไม่ชอบเป็ด
หนูต้องก้มลงกินนะลูกมันชุดถึงไม่สกปรกเปื้อนนะคะ
เคไหมคะคนเก่ง
เอาเลยเอาเลยทิ้ง
โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
อ่ะ
อันนี้
เอานี้หมุนเอาก็ได้นะเอาซ่อมหมุนเอา
ตักเลยหรือเปล่าร้อนไหมระวังนะ อ๋อของเราเริ่มสุกแล้วนะคะอันนี้เป็ดนะคะเป็ดย่าง
เอาไหมอันนี้ เอาไหม
นี่ชิมให้ดูนะ
ก้มลงเอาลูกก้มเอา
วันนี้ดูหนูกินปลา
เก่งมากค่ะ อร่อย อร่อยมากอันเนี้ย
เวลาร้อนก็ร้อนแต่เวลาอร่อยก็อร่อย
ป๊าป๊าเป็ดเป็ด แซ่บหรอเดี๋ยวพี่ชอบมาให้หรือคนนึง
ก้มลงนะลูกนะ
โอ้ย
หนูชอบปลาขอใบอีกตัวนึง
ได้เลยได้เลยค่ะ จิโบครับ
เอาอันนี้ไหมลูก
ปลาอร่อยมากเลยนะลูกนะหนูลองเอาปลาไหมลูกเนี่ยเจ๊เจ๊กินปลาเยอะเลย
เอาปลาสองตัวเลย
เอาอันนี้หน่อยเนาะหนูเนาะ อร่อยนะ ปลา
ขอบคุณมากนะคะขอน้ำจิ้มเพิ่มหน่อยนะคะ
ขอชิมก่อนได้ไหม
ให้มันเย็นก่อนนะคะร้อนอยู่นะอย่าพึ่งนะ
ขอบคุณมากค่ะ
มันกินได้ไหม
ชอบมาก สะใจ โอ้ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะนี่ไงคะซ่อมน้องเจหมิงมาแล้วอะ
เดี๋ยวย่าเอาน้ำจิ้มให้เอาไหม
เดี๋ยวอย่าลาดหมดอย่าลาดหมดเอาอันนี้มาก่อนมันจะกิน
อย่าโดนเสื้อนะลูกเสื้อเปื้อนนะคะค่อยๆค่อยๆตัก
จะได้รสชาติ ใช่ไหม อร่อยไหม มิ้นบอกแล้วว่าอร่อย
อร่อยอ่ะ
แบบวันนั้นอ่ะ
<laughs> เย้
ใช่
ลูกชิ้น MK ใช่
เอาอันนี้นะลูกเนาะ
ยังไม่ได้ชิมลูกชิ้นเลย
ชิมเสือ
ชิ้นอร่อยนะ
อร่อยไหมน่ะ
เดี๋ยวย่าตัดให้เป็นชิ้นดีกว่า หนูต้องเป่าก่อนนะมันร้อนนะลูกนะ
อร่อยมากว้าว อร่อยไหมคะ เข้าไปเลย เข้าไปเลย ทางโน้นเลย
Happy birthday to you.
เอาบอก
Happy birthday to you.
Happy birthday to you Day to you Happy birthday to you
เป่านะ
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to
คุณย่า
คุณย่าเป่า
เป่า
โบเลือกเป่าแล้ว
เอาช่วยย่าเป่าแล้ว โอเค
จะกินอันสีแดง
เดี๋ยวได้กินด้วยกันเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ออกให้
จะกินอันนี้
เป็นไอติม วางเลย
เดี๋ยวยืนดีๆก่อนยืนดีๆก่อน
สวย
ยิ้มสวยๆนะคะทำ pop up ค่ะ
กล้องใครอะมามี
กล้องพี่เขา
อ๋อนึกว่าแต่กล้องน้องหนูอีก
มันก็เหมือนกันไหมเอาตัวนี้ก็ได้ค่ะตัวที่สองก็ได้
ตักให้หนูด้วยนึง
หันมาให้ป๊าป๊าดูหน่อยเลยโบ หันมาดีๆดิลูก
หันดีๆดิลูกหันอย่างนี้นี่หันอย่างนี้
อันนี้ให้คุณย่าเก็บไปเลยเนาะ
ให้คุณย่าเก็บไว้
คุณย่าเก็บไว้เป็นที่ระลึก
เขินอันนี้เขินเป็นเนาะ เดี๋ยวนี้เขินเป็นจอย
ไหนโบโชว์หน่อยโบ
โชว์ก็โชว์ลูกหน่อยดิลูก
ไหนป๊าป๊าอยู่ไหนล่ะ ป๊าป๊าหล่อไหมดูดิ ไหนล่ะคุณย่า ไหนโบ
โบทำไมหน้าดำจังเลย
โอ้โหเร็วมากเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เร็วเร็วโบเร็ว เร็วเร็วเร็ว ยอดอ่ะ โอ้โห มาแล้วมาแล้วแล้ว <laughs> โบมันจับมันกดไปอ่ะ โอ้โบได้52คะแนน โอเคต่อไป เฮ้ย เอ้ย โอ้ โอ้เจ๊หมิงกูจะ โอ้ เราก็รับสิโบก็รับสิลูก เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย แรงๆเลยโบแรงๆเลย เอออย่างนั้นแหละโบ แรงๆเลยโบ โอ้เกือบแล้วโบอีกนิดเดียว แรงๆแรงๆโอ้ พี่หมิงแรงๆดิ เฮ้ย โอ้โบเก่งมากเลย ให้ปลาช่วยไหม
ช่วยด้วย ช่วย ช่วยหน่อยได้ไหม
มา ปลาหมุนให้มา
ตัวใหญ่เลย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 
เย้ ได้แล้วได้แล้ว
50 คะแนน ป๊าป๊าสู้สู้ป๊าป๊าสู้สู้ป๊าป๊า
โอ้
ป๊าป๊าสู้สู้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 
อ๋อหมุนไม่ได้โอ้ย
ป๊าป๊าเวลาขี่ควายตามตู้ป๊าป๊าสู้สู้ป๊าป๊าสู้สู้ป๊าป๊าสู้สู้
โอ้เหนื่อย
ป๊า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 
หมุนยาก
ป๊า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 
หมุนยากว่ะ
โบแกจริงจังมาก
ต้องหยอด ก่อนคนละเหรียญมาเล่นด้วยกัน